เสียงกรีดร้องจากห้องดนตรี โรงเรียนประจำสิริมงคล เป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงเรื่องระเบียบวินัยและความเข้มงวด อาคารเรียนและหอพักสร้างจากอิฐแดงเก่าแก่ ดูขรึมขลังและมีเรื่องเล่ามากมาย หนึ่งในนั้นคือตำนานเกี่ยวกับห้องดนตรี ที่อยู่บนชั้นสามของอาคารเรียนเก่า เรื่องเล่ามีอยู่ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีอย่างมาก โดยเฉพาะการเล่นเปียโน มะลิมักจะมาซ้อมเปียโนที่ห้องดนตรีเป็นประจำ แม้ในยามค่ำคืน แต่แล้ววันหนึ่ง มะลิก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเธออีกเลย หลังจากคืนที่เธอแอบมาซ้อมเปียโนดึกๆที่ห้องดนตรี ชาวบ้านและนักเรียนรุ่นพี่บางคนเชื่อว่ามะลิเสียชีวิตในห้องนั้นด้วยสาเหตุบางอย่าง และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ พิมพ์และแพรเป็นเพื่อนซี้กันที่พักอยู่หอเดียวกัน พิมพ์เป็นคนขี้กลัว ส่วนแพรเป็นคนขี้เล่นและไม่เชื่อเรื่องผี ทั้งสองมักจะได้ยินเสียงเปียโนแว่วมาจากห้องดนตรีในยามค่ำคืน แต่แพรมักจะบอกว่าเป็นแค่เสียงลม หรือไม่ก็มีครู หรือนักเรียนบางคนแอบมาซ้อมดนตรีดึกๆ คืนหนึ่ง เป็นคืนก่อนสอบปลายภาค พิมพ์และแพรต้องติวหนังสือดึกมากจนถึงเกือบเที่ยงคืน ไฟในหอพักเริ่มดับไปทีละดวงตามเวลาที่กำหนด บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากโคมไฟอ่านหนังสือของพวกเธอ ทันใดนั้น เสียงเปียโนก็ดังขึ้น เสียงเพลงบรรเลงเพลงเศร้าสร้อย คลอไปกับเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วเบา เสียงนั้นดังมาจากห้องดนตรีอย่างชัดเจน พิมพ์ขนลุกซู่ เธอรีบมองหน้าแพร เสียง เสียงเปียโน อีกแล้ว พิมพ์กระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แพรเองก็เริ่มรู้สึกหนาวสันหลัง เธอพยายามมองนาฬิกา ตอนนี้เที่ยงคืนพอดี ไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนแล้ว เสียงเปียโนยังคงบรรเลงต่อไป และเสียงร้องไห้ก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับผู้หญิงคนนั้นกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส จู่ๆ เสียงเปียโนก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ก่อนที่เสียงกรีดร้องอันโหยหวนและเจ็บปวดจะดังลั่นขึ้นมาแทน เสียงนั้นดังมาจากห้องดนตรีโดยตรง มันเป็นเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความทรมาน จนพิมพ์กับแพรถึงกับปิดหูด้วยความกลัว เสียงกรีดร้องนั้นดังลั่นไปทั่วทั้งอาคารเรียน และดังเข้ามาในห้องของพวกเธออย่างชัดเจน พิมพ์ตัวสั่นงันงก ส่วนแพรใบหน้าซีดเผือด เสียง เสียงอะไรนะ แพรพยายามกระซิบถาม ทั้งที่รู้ดีว่าคงไม่มีใครตอบ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็เงียบหายไป และมีเสียงแปลกๆดังขึ้นแทน เสียงเหมือนการขูดขีดผนังเบาๆ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะหึๆที่น่าขนลุก เสียงนั้นดังมาจากทางเดินหน้าห้องของพวกเธอเอง พิมพ์กับแพรกอดกันแน่นด้วยความกลัว ตัวสั่นงันงก พวกเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ค่อยๆเดินผ่านหน้าห้องไปอย่างช้าๆ แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไปที่ปลายทางเดิน รุ่งเช้า เมื่อความกลัวเริ่มจางหายไปบ้าง พิมพ์กับแพรตัดสินใจชวนเพื่อนอีกสักสองสามคน ขึ้นไปสำรวจห้องดนตรี พวกเธอเปิดประตูห้องดนตรีเข้าไป ภายในห้องยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้น บนฝาผนังด้านหลังเปียโน มีรอยขีดข่วนยาวๆ ที่ดูเหมือนถูกขูดด้วยเล็บ และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ตัวโน้ตเพลงที่เขียนด้วยชอล์กสีดำปรากฏอยู่บนฝาผนัง ตัวโน้ตเพลงเหล่านั้นเป็นเพลงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เป็นเพลงที่บรรเลงด้วยทำนองที่เศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ราวกับเพลงสุดท้ายที่ถูกทิ้งไว้ ตั้งแต่นั้นมา พิมพ์กับแพรก็ไม่กล้าอยู่ดึกในโรงเรียนอีกเลย โดยเฉพาะบริเวณชั้นสามของอาคารเรียนเก่า และทุกครั้งที่นักเรียนคนไหนได้ยินเสียงเปียโนจากห้องดนตรีในยามค่ำคืน พวกเขาก็จะรีบเข้าห้องของตัวเองทันที เพราะไม่มีใครอยากรู้ว่า หลังจากเสียงเปียโนหยุดลง จะมีเสียงกรีดร้องอันโหยหวนตามมาหรือไม่ และใครจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้ยินเพลงของมะลิ เพลงที่ไม่มีวันจบสิ้น หวังว่า เรื่องผีในโรงเรียนประจำเรื่องนี้ จะทำให้คุณตื่นเต้นและขนลุกนะครับ